สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยอ่ะซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะเราจะมาสร้างสวนสัตว์กัน ซึ่งสวนสัตว์ภายในวันนี้เป็นสวนสัตว์แบบไหนก็คือสวนสัตว์ใน Minecraft มันแหละ เออผมจะพูดซ้ำทำไมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะซึ่งตอนนี้เราไปหาพื้นที่จะสร้างสวนสัตว์กันดีกว่า อู้ อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก โว้ว เสาหิน โผล่ขึ้นมาจากหินโอ้เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันอ่ะซึ่งหัวหาที่ว่างๆก่อนนี่ตรงนี้เลยอ่ะซึ่ง เราจะสร้างบริเวณนี้กันสวนสัตว์นะอืมเป็นสวนสัตว์ที่ป้องกันความปลอดภัยไม่ค่อยอยู่ โอ้โหเสียงรถมอเตอร์ไซค์บ้านผม มาซึ่ง อ่ะไหนดูซิว่าตรงนี้มีอะไรไหม ดูซิ ถ้าเสียงเข้าประการใดขออภัยไว้นะครับนะ เออมันไม่มีอะไรโอ้โหหมาเห่า มันเป็นแค่รูธรรมดาธรรมดาอะไรก็ไม่รู้อ่ะซึ่งผมจะอุ้ย ผมจะทำเป็นสวนสัตว์ที่ เอาสัตว์เกือบจะทุกอย่างในเกม Minecraft มาอยู่ในสวนสัตว์เดียวกัน มันจะเป็น Knock Off Slot เธอ Knock Off Slot นั่นแหละ อืม Goldfish แพะแล้วก็ อะไรอีกหลายอย่างมากมาย นะวัวอะไรอย่างเงี้ยใช่วัวก็อยู่อยู่ด้วยแกะหมา หมีเออลามะอะไรต่างๆมากมายอ่ะซึ่ง เออ เรามาเตรียมของกันก่อนเลย ของที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ของที่เราต้องเตรียมก็คือเราจะต้องสร้างเสาขึ้นมาก่อน เสามันจะเอาเป็นเจ้าตัว ไหนดีอะ เสาเหรอ อืมเสาเอาเป็นเจ้าตัวนี้ แล้วก็เราจะมาทำซุ้มการเข้างานกันก่อนฮะ ซุ้มมันคือที่เข้า ที่เข้างานนั่นแหละที่เข้าสวนสัตว์เออ นะซึ่งที่เข้าสวนสัตว์นี้เราจะเอาวางไว้ตรง นี้ ตรงไหนดีที่มันไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ เออตรงบริเวณไหนดี เราเออคือสวนสัตว์เราจะเอายื่นหน้าทางนู้นเนาะเดี๋ยวเราผมค่อยไปตัดไม้เอาอ่ะซึ่ง ประตูก็อย่างนี้ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ประตูสูงสี่บล็อกฮะหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หนึ่งสองสามสี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นเนี่ยมันก็ได้เป็นทางเข้าแบบนี้แล้วก็ทำเป็นประตูซุ้ม เป็นแบบ จึ๊บ อืม ต่อแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ให้มันเป็นโค้งๆน่ะ ใช่ อ่ะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำไปทีละด้านทีละด้าน อ่ะซึ่งเราก็วางอย่างนี้ วาง วางวาง วาง แล้วทุบ แล้วก็วางต่อมาอีก วางต่อมาอีก แล้วก็ วางปั๊บ วาง วางไป จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ ก็ได้ประมาณนี้ เป็นซุ้ม เป็นซุ้มเข้างาน มันไม่ใช่ โอ้โหผมปิดพูดคำว่าซุ้มเข้างานอะเป็นทางเข้างาน เออปะโถติดคำว่าซุ้มอยู่ได้ เอาอะไรดีบล็อกที่มันขาวๆ เอาบล็อกอันนี้แล้วกันเนาะ คอสบล็อกคอส มันก็ขาวเหมือนกันแถมไอ้กระดูกเนี่ย มันทำบล็อก bone meal ได้ปะ เออ ทำบล็อก bone meal ได้ไหม ไม่รู้อะ แม้สีมันจะไม่ค่อยเหมือนกันก็เอาไปก่อน เออ เอาไปก่อน นะ จิ๊บ แบบประมาณนี้ มันจะเป็นทางเข้างาน แบบนี้ แต่ตรงนี้มันเหลี่ยมเกินไป แล้วก็ปรับเป็นอย่างนี้ได้ อ่า ปรับไป เป็นแบบนี้ นี่ ก็จะเป็นแบบไม่เหลี่ยมเกินไป นี่ มันจะเป็นแบบไม่นั่น เนี่ยก็จะเป็นทางเข้างาน แล้วก็เว้นไปอีกห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออเดี๋ยวแค่สามพอปุ๊บ เออสี่ สี่ สี่ ให้มันเท่ากันอะ แล้วก็เว้นไปอีกห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนเรื่อง เออ เจ้าตัว Mini World Block Art เนี่ย เออ ที่ว่าเรื่องปั๊มน้ำมันเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำต่อนะครับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวผมจะไปทำเหมือนกัน ไม่ได้ทำซีรีส์นี้ ก็คือผมผมจะควบซีรีส์ใช่ แต่บางทีผมอาจจะทำไม่ทัน เออจริง บางทีอาจจะทำไม่ทัน ใช่ ถ้าถ้าท่านผู้ชมรู้ เออ ซีรีส์เก่า ใช่ ไม่ใช่ ช่องเก่าของผม ไปหาดูกันเอาเองนะฮะ เออ เอ็น โอ เอ็น จี จี ดอท คอม ไปหาดูกันเอาเอง นะ เออ ส่วนก็คือในซีรีส์เก่าเนี่ย ผมเนี่ยจะ อุ้ย ผม ถ้าผมเล่นซีรีส์ควบอะ ท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่ว่าผมไปไม่รอดชัวร์ น่าจะรู้นะ อืม ใช่ น่าจะรู้กันอยู่นะ เพราะว่าท่านผู้ชมอ่ะ น่าจะแบบ เออ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ติดตามช่องนู้นหรือเปล่า แต่ท่านผู้ชมอ่ะ คือผมเอาไม่ไหว ใช่ ผมไม่สามารถควบสองซีรีส์ได้ เออ อ่ะ มันก็ได้เป็นประมาณนี้แหละ ผมไม่สามารถควบสองซีรีส์ได้ เออ ยาวอีกหน่อยไหม เอายาวอีกหน่อยก็ได้ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อ่ะ จึ๊บ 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 วางไป สาม สามเสา อ่าฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะใส่ไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ อันนี้เราใส่ไม้ไปก่อน ใส่ไม้ไปก่อนเลย จึ๊บ อืม สวนสัตว์ผมอาจจะแบบไม่ได้สวยนะฮะ เออ จึ๊บ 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 เดี๋ยวผมจะวางรั้วด้านบนนะ อ่ะ จึ๊บ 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 อ่ะ วางไป วางไป งบ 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 อ่ะ ตรงนี้เราจะเว้นเอาไว้เพื่อที่จะวางตรงตั๋ว วางตรงเป็นแบบคนที่ตรวจตั๋วอะไรพวกนั้นอ่ะ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ เอ้ย เดี๋ยว มันผมผมจะเอาแบบ เอาไว้แบบไอ้นั่นตั๋วไง เอาแบบ ดูตั๋วใช่ พวกดูตั๋วแล้วก็พวกกันประตูอย่างเงี้ย ใช่ เดี๋ยวผมจะทำรปภด้วย รปภก็ดูเองนะว่าผมจะทำยังไง อืม รปภผมจะขังเอาไว้ รปภ จึ๊บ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  อ่ะ ไปได้เป็นอย่างนี้ละ แล้วเราก็เอาชุดตัวรั้วเหล็กมา รั้วเหล็ก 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 เอามา แล้วก็ปุ๊บ สัตว์ของ เอ่อ ใน อุ้ย มันจะมืดแล้ว Time set day สัตว์ของในสวนสัตว์ของเราเนี่ย ก็คือไม่มีสัตว์ตัวไหนดุเลย กูผมเอาทุกสัตว์อะ ซอมบุง ซอมบี้ แฟนทง แฟนทอมไม่ดุเลยนะ เออ ไม่มีสัตว์ตัวไหนดุเลยจริงๆ นะ ซอมบี้ โดยเฉพาะซอมบี้นี่ไม่ดุนะ อืม แบบ น่ารัก ใช่ ซอมบี้น่ารักมาก อืม ซอมบี้น่ารักแบบสุดๆอะ เออ จึ๊บ จึ๊บ ปีนขึ้น อ่าฮะ ซอมบี้แบบน่ารักมาก ซอมบี้นี่แบบสุดยอดแห่งความน่ารักอะ เออ น่ารัก พูดมาได้เนาะ อ่ะ แล้วก็ตอบอย่างนี้ได้ไหม ได้ปะ ได้อยู่ อย่างเงี้ยได้อยู่ เดี๋ยวขอต่อ ต่อเสานี้ก่อน อ่ะเนี่ย ได้ไปประมาณเนี้ย แต่มันจะโหวโหวไปปะ มันก็อีกเรื่องนึง จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ ไหนลองดูซิมันโหวไปไหม ถ้าไม่โหว จึ๊บ มันดูโหวไปอ่ะเนี่ยตรงนี้เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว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 ทุบออกปัก มันโหวไปเนี่ยดูดิ มันดูไม่สมประกอบอ่ะ ทุบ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 ไม่สวยไม่สวยไม่สวยอ่ะวางแค่นี้พอสวยไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่าเป็นกำแพงนะ กำแพงของสวนสัตว์ จึ๊บคือผมจะไม่สร้างแค่ในพื้นดิน เอ้ยแต่แต่แต่ไม่ใช่เหมือนปั๊มน้ำมันนะที่ว่าไปสร้างยันดาว ไอ้นั่นน่ะที่ไปสร้างยันดาว อื่นน่ะใช่อันนี้เราสร้างแค่ใต้ดินพอเราไม่ไปดาวอื่นเราไม่ไปนรกนะเออ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยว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 เกี่ยมวางตรงไหนไหมอ่ะวางตรงนี้ ทุบที่ไปเดี๋ยวเราจะทำร้านกันก่อนซึ่งร้านของเราจะเป็นขาวๆนะ เอ๊ะ เป็นสีอะไรดีอ่ะ คนกรีดมาก่อน กรีดเออสีเออขาวๆแหละ สีขาวๆหน่อย ได้เข้ากับธีมสวนสัตว์แล้วก็คือสีขาว อ่ะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็อืมอืม อืม จึ๊บ อย่างนี้ได้ไหม มันดูอัดเกินไปปะ คือผมเป็นคนที่ ไม่ชอบที่แคบ แต่ก็ไม่ใช่กลัวนะคือไม่ชอบอ่ะเออ อืมไม่ชอบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแหลกอะ แหลกอะไรเนี่ย จึ๊บ อ้อย แหลก นึงวางไอ้นี่ก่อน จึ๊บอืม แล้วก็ทุบไอ้นี่ไป จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ น่าเสียดายที่มันใน Minecraft มัน มันไม่มีที่วาร์ปอะเออ อ่ะซึ่งเราก็วางไปอย่างนี้ เราก็วางรั้วต่อมา ระวังนี่ก่อน มับ วางไป หรือว่าเป็นไม้ดีอะตรงร้าน ไม่รู้สิจึ๊บจึ๊บ เป็นไม้เหรอ เออเป็นไม้แหละดีละ เป็นไม้อึ๊บอึ๊บ จึ๊บจะได้เข้ากับตรงกำแพงใช่ อืม วางไปเดี๋ยวพื้นเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันเพราะว่าพื้นมันยังไม่ค่อยสำคัญ กับ เออกับร้านนี้สักเท่าไหร่จับตรงที่เก็บตั๋วสักเท่าไหร่ใช่ อ่าทางเข้าประตู นะ อ่าแล้วเราก็วางเนี่ยตรงเนี้ย วางไปเลยนี่ วางไปปุ๊บเจ้าไก่ อืมผมรำคาญไก่อ่ะอืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะยาวประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยแบบเอาอะไรมาตกแต่งใช่ จึ๊บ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 วางไป วางไป เดี๋ยวผมค่อยมาดูว่ามันจะ เออแบบ ไม่สวยหรือว่าอะไรไหม จึ๊บจึ๊บแต่เราวางนี้ไปก่อน วาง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  เอ้ยทำไมมันแหลกๆอ่ะ เนี่ยดูดิมันแหลกอ่ะ ไม่อย่าแหลกสิไม่เอา กึบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้ว วางบล็อกไป วางบล็อกไปตรงบริเวณเนี้ย ดูก่อนว่าได้ไหม ได้ปะ ได้ไหมเนี่ย วิได้อยู่สวยงาม สวยงาม สวยงาม แล้วเอาสแลบมาใส่ เป็นสแลบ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 อะไรเนี่ย โอ้ ออกไป สแลบโอ้ อย่าเด้งอย่างนี้สิ สแลบไม้ จึ๊บ แล้วก็เป็นอันนี้ มา จึ๊บ ได้ไหม ผมจะลองอะไรบางอย่าง จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ได้ปะ อ่ะ ดูก่อน ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ นี่ได้อะ แต่สวยไหม แป๊บนึง วางแล้วก็ค่อยวางสลับเฮ้อ วางบนโน้นได้ไง เออเราวางนี้ ไปเดี๋ยวเราต้องวางทางนี้ ทางเดียวเท่านั้น แต่จึ๊บวางให้มันดีๆหน่อยสิ ขยับ ขยับให้มันตรงๆ เอ้ย ขยับตรงไม่ได้หรือไง เออ มันจะเปิดไปด้านไหน จะเปิดไปด้านนี้ใช่ไหม งั้นเราก็เปลี่ยนด้าน เปลี่ยนให้หมดเลย ให้มันไปด้าน ให้เปิดไปด้านหน้า เออ อ่ะ เปิดให้มันไปด้านหน้าอย่างนี้ อาจจะน่าเกลียดหน่อย แต่ว่าก็ได้แหละ อ่ะ เราว่าไป อ่ะ น่าเกลียดมาก ปิดไว้ก็ได้ ปิดเนี้ย มันก็น่าเกลียดเนาะ งั้นเราไม่เอา เรื่องมากจริง โถเอ้ย สวนสัตว์ยิ่งมีงบน้อยๆอยู่ ยังจะมาเรื่องมาก เออ งบน้อย อืม สวนสัตว์มีงบน้อยมาก น้อยสุดๆ อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บสวนสัตว์เรามีงบน้อยนะครับ อืม เราก็ยัง สวนสัตว์เราเนี่ย เราปีเรามีงบน้อยมาก นะ ก็คือแบบ สำหรับ เออ ที่ว่า คือถ้าสวนสัตว์เรามีงบน้อยเนี่ย เราจะต้องสร้างเป็น part part เพราะว่าเราต้องทำการหาเงิน แต่ปั๊มน้ำมันเนี่ย คืองบมันเยอะไง เออ งบ งบเราเยอะ แต่เนี้ย คือซีรีส์นี้นะ ผมจะแก่นเอาไว้ง่างบเรามันน้อย ก็คืองบความ เออ งบความไม่นั่นอะ งบความขยันของเรามันน้อยใช่ งบความขยันของเราเนี่ยมันน้อยนะอืม ใช่ ก็เลยอาจจะต้องนานหน่อยกว่าจะมาสร้างได้ทีหนึ่งอืม งบความขยันน้อยมากแต่งบความขยันที่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันก็เยอะนะฮะเยอะ เยอะอยู่อ่ะซึ่งเดี๋ยวเราเอากระจกมาก่อน กระจกกระจกกระจกสีอะไรดีอะขาวมันดูนั่นเกินไป น้ำตาลไหมเอาน้ำตาลมาหน่อย จึ๊บลองดูลองดูไม่ลองไม่รู้ จึ๊บน้ำตาล โอ้ อืมเข้ากับสีไม้เลย อ่ะเราก็ใส่กระจกไป ใส่ไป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  อ่ะซึ่งถ้าผมพูดเสียงเบาก็ขออภัยด้วย เจ็บ เจ็บถ้าผมพูดเสียงเบาแล้วท่านผู้ชมไม่ได้ยินก็ขออภัย อ่ะซึ่งตรงเนี้ยมัน มันเป็นเป็นรูอ่ะผมไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นรู ต้องแก้ไข ไม่แก้ไขหงุดหงิดใช่ ถ้ามันไม่แก้ไขผมรู้สึกว่ามันหงุดหงิดอ่ะเออ จึ๊บอ่ะระวางไป จึ๊บจึ๊บ อ่ะเราวางไปอย่างนี้วางเป็นวงกลมจึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็ จึ๊บจึ๊บ ถ้าท่านผู้ชมเบื่อก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยคลิปนี้ผมจะไม่ตัดใช่ ผมจะไม่ตัด คลิปนี้จะไม่ตัดใช่แล้ว ผมจะไม่ตัดคลิปนี้เด็ดขาดทรมานกันไปได้เลยนะ เออผมจะแบบนั่งทำอย่างนี้แหละจะไม่ตัดคลิปถึงแม้จะน่าเบื่อแค่ไหนก็จะไม่ตัดยกเว้นผมจะขี้เกียจจริงๆไม่อยากให้ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปก็อาจจะ ตัดนิดหน่อยใช่ตัดนิดหน่อย ไว้อย่าเงยขึ้นบนสิ วางไปวาง จึ๊บอ่ะประมาณนี้ เอ้ยไข่ไก่ มาไหมเนี่ย อ่ะซึ่ง เราเอาประตูไว้ด้านหลังนี่เนาะ อืม จึ๊บจึ๊บ วางไม้ไป จะมืดอีกแล้วเหรอ โอ้มึงอ่ะทำเสร็จเดียวไปอ่ะเช้าแล้วอ่ะซึ่งเราก็จะเจาะไว้ แบบนี้ อ่ะ เจาะมันเป็นรูไว้ แล้วก็มีจะมียามมาดู จะมียาม ยาม เดี๋ยวเราเราต้องทำอย่างนี้กับเขาไว้นะสำหรับยามเพราะว่าเราเนี่ยเพราะว่าการเขาหนีนั่นเองเพราะว่าเขาเป็นนักหนีที่เก่งมาก ใช่เขาเป็นนักหนีที่เก่งสุดๆเก่งระดับโลกเลยก็ว่าได้ใช่ เขาเป็นนักหนีแบบที่สุดยอดอ่ะเออ อ่ะเราวางไป โอ้โหรถเสียงรถ อย่าเพิ่งมาดังวันนี้ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่าเป็นใครนะนักแบบ นักหนีเก่งกาจท่านผู้ชมนั่นก็น่าจะรู้ อืม น่าจะรู้นะ นักหนีที่เก่งกาจที่สุดในโลก ถ้าเราไม่กักขังเขาไว้เขาจะหนีแบบเก่งกาจ ใช่เขาจะหนีแบบเก่งกาจ โอ้โห ก็คือ เอ็น พี ซี หรือว่า non villager ของเรานั่นเอง โอ้ย เป็นเป็นเป็นอาชีพเดียวกันด้วยอ่ะ ขอบคุณครับที่เป็นอาชีพเดียวกัน แต่ว่านายอย่าออกมาจากกรงได้ไหมอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเราจะเราจะไม่ฆ่ามัน เราจะเอาตัวที่มันเป็นอาชีพเดียวกัน ใช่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 นั้นเราเอารางรถไฟมาจึ๊บกับหัวรถไฟ นี่นาย นายนั่ง อุ้ยโทษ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 นาย นายหนีไปไหน นาย มันขอโทษ นาย นาย ขอร้อง นายนั่งเถอะนะ นะ ขอร้อง ขอร้องนะ ใช่ โอเค ทุบ ทุบรางขึ้นไป เออจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ นายเข้าห้องของนายนะ ขอร้อง เข้าห้องนาย ไปเลย เข้าห้องของนายซะ งับ ไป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  คนนี้ก็ไม่เป็นเด็กดื้อนะ ใช่ ก็เป็นเด็กดื้อ อืม เราก็ทำการ วางเข้าไป อ่ะ ซึ่ง แล้วก็ทุบตรงตัวรถราง อุ้ย โทษ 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 ทุบยังไงดีอะ เอ๊ะ ทุบยังไงดีนะ โอเค ได้แล้ว คุณก็อยู่ที่นี่ไปนะ จึ๊บ เราทุบกันไปก่อน แล้วเราก็วางปั๊บ วางไป วาง จึ๊บ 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 อ่า เป็นเด็กดีนะ ทำงานดีๆ ทำงานดีๆด้วย เป็นแบบคนเฝ้าไง แบบ นี่ ดีนะดี แล้วตรงนี้มันก็คือที่แบบพวกดูตั๋วอะไรตั๋วใช่ป่ะ ใช่ ก็คืออันนี้คือคือมันไม่เกี่ยวกับรปภ ซึ่งรปภก็จะ อืม โหดร้ายหน่อย ก็คือ เราจะขังเขาไว้ แบบนี้ จึ๊บ จึ๊บ แบบมันดูโหดร้ายเกินไปเนี่ย ดูดิ อยากผมก็ไม่อยากทำแต่เราต้องทำเพื่อความสวยงาม ใช่ ความสวยงาม จึ๊บ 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 อ่ะ วางไป วางไปอย่างนี้ แล้วก็วางตรงนี้เอาไว้ ก็คือเขาห้ามออก ห้ามเข้า ห้ามเข้า ห้ามออก เออ ห้ามออก ห้าม ห้ามเข้าอ่ะ ห้ามออก เออ แม่ปะโถเอ้ย งงกับสรรพนามจริงๆเลย อุ้ย เหมาะกับการเป็นในนั่นมาก แต่นี่ไม่เหมาะอ่ะ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะเลย แต่นี่มันคือมันมันไม่มีอาชีพไง เออเอาอาชีพไหนก็ได้เลยเนาะ เนาะ เอ็น พี ซี เนาะ เนาะ เอาอาชีพไหนก็ได้เนาะ เนาะ เอาอาชีพไหนก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหมหืมใช่ไหมหืมใช่ไหม โอ้ ดีจัง ถูกไอ้นั่นด้วย เอฟเฟกต์ ใช่ไหม อาชีพไหนก็ได้ นายอยากเป็นเหมือนเพื่อนนายไหม เร็ว ขออาชีพดีๆหน่อย ที่เหมือนเพื่อนนายอ่ะ เพื่อนนาย เหมือนเพื่อนนายอ่ะเข้าใจไหม อาชีพเหมือนเพื่อนนายไม่ได้เลยเหรอ ไม่มีอาชีพ โอ้ ทำไมเวลาฉันเสกพวกนายนายนายถึงมาเยอะจังล่ะ เออ มันได้อย่างงี้สิเพื่อน เฮ้ย อ่ะ ซึ่งเราเข้ามาเวอร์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  จึ๊บจึ๊บอ่ะรปภเข้ามาก็จะมีรปภเฝ้า เออ ดีนะดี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  อ่ะ ซึ่งเราก็จะวาง ตัวนาฬิกาไว้ นาฬิกากับ แพลตเฟรมแบบนี้ แล้วก็รูปภาพสักนิดหน่อยให้เขาดูชมเพลินๆนะ เออ เราจะวางนาฬิกาไว้ตรงนี้ วางไว้นะ เขาจะได้ดูเวลา อืม ดูเวลาด้วยนะ แป๊บนึงขอไอ้นั่นมันก่อน หมุน หมุนให้มันไปหันไปทางนี้ อ่ะ เราก็จะปักไว้อย่างนี้ แล้วเราก็แปะภาพให้เราเขาดูหน่อย ขอจำกัดมันก่อน มันจะได้ไม่เป็นแบบ อันอื่น เนาะโอเค ไม่เอาอะไม่สวย ไม่ โอเค ไม่เอาอะเรื่องมาก ไม่ โอเค นี้กำลังสวย แล้วก็วางไว้ และเราก็ วางไว้บนหัวเขาอีก อย่าเป็นเหมือนกันสิ ไม่เอา โอเค แล้วก็ วางไว้สักตรงนี้ จุ๊บ เป็นแบบสีอันนั้นอันไม่ได้หรอ นี่ไงแบบนี้ แต่มันไม่ค่อยสวยอ่ะ อืม โอเค แบบนี้แหละ ต่อมานี้ แล้วก็เราปักนาฬิกาไว้ตรงนี้ ให้รู้สึกหน่อยว่านี่มันกี่โมงแล้ว เออ โอเค ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เฮ้ย เจ้าหมู เจ้าหมู เฮ้ย รปภ หุย ฮะ ฮะ เดี๋ยว พวกแกมาจากไหน พวกแกมาจากในบ่อเหรอ เฮ้ย เฮ้ย some has ว้าว สีสวยด้วย What some has นายมาจากไหน นายมาจากไหนนี่ เออ ขังเขาไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปสร้างกรงให้เขา ตามพ่อแกไป no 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 ใช่ yes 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 no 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 อ๋อมันแห้งเกินไป ไม่ ไม่เจ้าลูกออสลอตน้อย no ไม่ เดี๋ยวเจ้าเจ้าตัวนั้นมันก็คงจะตาย ไม่นะต้นไม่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 แต่ว่ามันอยู่มาห้านาทีแล้วสิ มันขึ้นมาห้านาทีที่แล้ว ไม่นะน้องออสลอตโอ้โหขอแสดงความเสียใจให้กับพ่อลูกด้วยนะครับนะ อืม ไม่นะ มา ก็คือเรามาสร้างกรงให้น้องออฟสลอตกัน ดีกว่า อ่ะ ซึ่งกรงน้องออฟสลอตก็ต้องขึ้นมา ขึ้นมา ซึ่งกรงเอากระจกมา เอากระจกเป็นกระจกสีขุ่นๆ ใช่ เพราะน้องออฟสลอตชอบสีขุ่นๆ ใช่ อ่ะ เราทำเป็นบ่อไว้ บ่อให้น้อง บ่อให้น้องเขาจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ เราทำบ่อสามคูณสาม อ่ะ สามคูณสาม จึ๊บ จึ๊บ เป็นบ่อน้องออฟสลอตเล็กๆนะ เดี๋ยวถ้างบเรามีเยอะๆเนี่ย จะมาสร้างใหญ่ๆนะ ใช่ ทำเป็นแบบนี้ ถ้าเรามีงบที่เพียงพอหรือว่างบที่เยอะเนี่ย อืม เราจะมาสร้างกันต่อ งบความ เออ งบความขยันนั่นแหละ เออ ถ้าเรามี เราก็จะมาสร้างกันต่อนะฮะ อ่ะ เราทุบไป เดี๋ยวผมสร้างกรงน้องออฟสลอตแล้วก็วางหลังคาแล้วเดี๋ยวผมจะจบคลิป เจ็บเจ็บเจ็บเพราะว่างบเราหมดแล้วนะ ใช่ งบความขยันของเราหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ซึ่งขอบนไดหน่อย บนได บนได บนไดอยู่ไหนเออ บนไดอ่ะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาเป็น slab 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 จ๋า นี่ไง จึ๊บ อืม เราก็จะวาง ตรงนี้โอ้จะมืดอีกแล้ว ทำไมเนี่ย แล้วทำไมวางไม่ได้ โอเควางได้แล้ว เออ ช่างหัวไปเถอะนะฮะ ผมขี้เกียจไอ้นั่นกับมันละ เกียจปรับมันนะ เราวางไป ก็เดี๋ยวจบปิดการปิดคลิปเลยดีกว่า อ่ะ ซึ่งก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ